เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Mitsubishi Lancer ครับปี 97 Mitsu ไทยเบนซ์นั่นเอง สภาพดีพร้อมใช้งานได้เลยรถบ้านครับรถบ้านเดิมๆพร้อมใช้เครื่องเกียร์ดีสีสันก็ยังโอเคครับอาจจะมีริ้วรอยบ้าง ครับโดยรวมไม่ยังสวยสัก 70-80% ได้ครับ เครื่อง 4G 15 เกียร์ออโต้เข้านิ่มนวลภายในก็สวยเบาะหนังสะอาด เครื่องดีน้ำไม่ดันควันไม่ไหลความร้อนปกติขับทางไกลกันได้สบายๆเลยช่วงล่างไม่ร่อนไม่ส่าย ภายในยังสวยครับแอร์เย็นเจี๊ยบ โดยรวมแล้วก็พร้อมใช้งานนะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยครับมีรถสวยให้ท่านผู้ชมเลือกใช้กันประจำเลย ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับก็ฝากกดติดตามกดถูกใจมาให้ด้วย คันนี้เปิดราคามาที่ 39,900 บาท เล่มเอกสารชุดโคนครบภาษี 66 ครับ เพลงไม่มีนะครับถ้าอยากฟังเพลงต้องร้องเองนะครับเจ้าของบอกว่างั้นนะครับฝึกร้องเพลงกันเป็นได้ตัวเลยครับ ใช้น้ำมันล้วนๆกระจกไฟฟ้าใช้ได้ครบทั้ง4บานครับ ก็เป็นรถมือ2ครับขายกันตามสภาพนี้เลย 39,900 บาท สนใจไปดูตัวจริงทดลองขับกันก่อนนะครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองพิกัดดูรถอยู่จังหวัดระยอง ท่านใดหารถโซนนี้อยู่ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ